ธันวาโผล่ที่บ้านกรีนอัษฎาพรงานนี้ลุ้น return ไหม เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยอย่างกรีนอัษฎาพรที่ในตอนนี้มีงานเข้ารัวๆปังๆค่ะ ก่อนหน้านี้สาวกรีนได้ออกไปร่วมรายการแฉและมีบางช่วง พิธีกรได้ถามว่าได้คุยกันไหมในช่วงนี้ สาวกรีนบอกทันทีว่าคุยคุยกันค่ะ ก็คุยคุยกันอยู่ ล่าสุดสาวกรีนได้อัปเดตสตอรี่ซึ่งปรากฏว่าเห็นอดีตแฟนหนุ่มอย่างธันวาสุริยจักรมาโผล่ในสตอรี่และมีการแซวกันว่าคุณเขาก็เขินแหละ และในคลิปสาวกรีนยังได้พูดทิ้งท้าย เขาแค่มาเอาของ เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันด้วยความที่เราเลิกกันด้วยสาเหตุที่มันไม่ผิดศีลธรรม มันเป็นการตัดสินใจของเราทั้งสอง เราพูดได้เลยว่า เป็นเพื่อนกันหวังดีต่อกันค่ะ งานนี้แฟนๆกันลุ้นไม่ขึ้นแล้ว